คนร้ายเนี่ยอยู่ในชุมชนก่อเหตุเนี่ยขี่รถตามคนขี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็ใช้มีดแทงเข้าที่ชายโครงแล้วเข้าตรงไตของเขาอะครับเขาอาจจะต้องตัดไตหนึ่งข้างเพื่อรักษาชีวิตเพราะว่าตอนนี้บาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขออภัย
ไม่เป็นไรพี่เอ๊ะหรือว่ายก
เหตุการณ์ที่นายเงาะหรือว่านายแม็กนะครับเขาสวมหมวกแบบเต็มใบนะครับขี่มอเตอร์ไซค์มาที่ปากซอยวงสว่าง สิบเอ็ด เขตบางซื่อกรุงเทพ แล้วใช้มีดแทงเข้าที่ชายโครงด้านขวาครับของนายสิริชัยเป็นวินมอเตอร์ไซค์นะครับเขาก่อเหตุเสร็จก็ขี่รถหลบหนีไปเหตุเกิด หก สิงหาคมที่ผ่านมาหลังเกิดเหตุน้องสาวนายสิริชัยเนี่ยเข้าแจ้งความและเล่าว่าก่อนเกิดเหตุพี่ชายของเธอเนี่ยมารับลูกค้านะแล้วก็รับลูกค้ามาส่งในจุดที่เกิดเหตุครับแต่ว่าถูกนายเงาะซึ่งเป็นคนในชุมชนนี่แหละตอนนี้เขาย้ายออกไปแล้วนะนะกลับมาทำร้ายนายเงาะยังโพสต์ท้าทายด้วยว่าจะวกกลับมาก่อเหตุแทงคนในชุมชนอีกและบอกว่าสาเหตุที่ทำก็เพื่อครอบครัวนะให้คนในชุมชนรู้สึกหวาดกลัวครับ
เพราะส่วนมากเด็กในซอยอ่ะจะเป็นเด็ก เอ่อมพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะพี่ก็ถามเพราะว่าเขาก็ไม่มีใครไม่มีใครอะไรเลยเพราะไม่มีใครไปยุ่งก็ทั้งไม่รู้ด้วยแล้วก็เหมือนแบบบางคนก็บอกว่าไม่มีใครมีเรื่องอะไรกับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับส่วนอาการบาดเจ็บของนายสิริชัยนะก็ คือเข้าที่ชายโครงเนาะ
ค่ะ
พบว่าไตเสียหายหนักนะครับแพทย์ลงความเห็นว่าอาจจะต้องตัดไตทิ้งหนึ่งข้างเพื่อรักษาชีวิตเอาไว้นะครับ
ตัดไตเลยเหรอ
ตัดไตเลยอ่ะ
ค่ะ
นะครับทีมข่าวลงพื้นที่สอบถามชาวบ้านในซอยที่เกิดเหตุหลายคนบอกไม่รู้จักนายเงาะมีเพียงกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์ที่จำได้ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยอยู่ในชุมชนนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วก็ย้ายออกจากพื้นที่ไปนานแล้วแล้วหลายคนที่รู้จัก ทราบว่านายเงาะเนี่ยมักจะมีอาการคล้ายกับคนเสพยาแล้วก็มีอาการหลอนครับลองฟังเสียงครับ
เด็กคนนี้เคยเห็นหน้าอยู่นะเคยเห็นบ่อยพวกพวกนี้ชอบมั่วสุมไง เขาเคยมาวิ่งวินไหม ไม่เคยไม่เคยเด็กเมื่อก่อนบ้านอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยแต่อยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาย้ายไปแล้ว
พฤติกรรมของผู้ก่อเหตุถือเป็นภัยต่อสังคมนะครับเมื่อวานทีมข่าวก็โทรสอบถามทางแม่ของนายเงาะนะครับแต่ว่าก็ ไม่ขอให้รายละเอียดบอกเพียงแค่ว่าไม่สะดวกนะครับแล้วก็ตัดสายทีมงานทิ้งไปเลยครับหลังจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยนะก็เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ได้ติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีนะครับเพราะว่าเขาบาดเจ็บสาหัสเลยนะครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ